สำหรับช่วงนี้ค่ะไหมมีช่วงใหม่แกะกล่องของรายการมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ กับช่วงข่าว IT GConnexT ค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะจะอัดแน่นไปด้วยข่าวสารข้อมูลความก้าวหน้าด้าน IT และเทคโนโลยี ถ้าคุณผู้ชมนะคะ อยากก้าวทันยุค 5G แล้วก็ไม่ควรพลาดนั่นเองค่ะ ซึ่งผู้ที่ไปสรรหาข้อมูลข่าวสารมาฝากเรานะคะ ก็คือคุณสุภชัยสอนเพลิงค่ะ ผู้ประกาศหนุ่มที่คร่ำหวอดอยู่ในแวดวง IT นะคะคุณผู้ชม รับรองเลยว่าคุณผู้ชมจะก้าวทันเทคโนโลยี IT ในทุกๆ มิติอย่างแน่นอนค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว IT GConnexT ผมสุภชัยสอนเพลิงครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูเทคโนโลยีที่จะเข้ามามีส่วนช่วยในการลดความเสี่ยง เลี่ยงการติดเชื้อโควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดไปทั่วโลก ซึ่งในแต่ละประเทศก็จะมีวิธีรับมือที่แตกต่างกันออกไป เรามาดูกันว่าเทคโนโลยีดิจิทัลรูปแบบใดบ้าง ที่จะช่วยให้เราผ่านพ้นวิกฤตนี้ได้ง่ายขึ้นครับ หลังจากที่องค์การอนามัยโลกหรือ WHO ได้ประกาศยกระดับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาอย่างเป็นทางการ จากระดับโรคระบาด สู่การเป็นโรคระบาดครั้งใหญ่ของโลกทำให้หลาย ๆ ภาคส่วน ได้พยายามหาวิธีป้องกัน ลดอัตราการแพร่ระบาดของโควิด -19 ให้ได้มากที่สุด โดยเฉพาะการนำเทคโนโลยีดิจิทัล เข้ามาประยุกต์ใช้ลดการเผชิญหน้าระหว่างกัน ทั้งในด้านของฮาร์ดแวร์หรืออุปกรณ์ และระบบซอฟต์แวร์ต่าง ๆ เข้ามาช่วยในการคัดกรองผู้ป่วยเบื้องต้น ติดตามการแพร่ระบาดในแต่ละพื้นที่ อย่างกรณีศึกษาในประเทศจีน ที่ใช้หุ่นยนต์เป็นผู้ช่วยแพทย์และพยาบาลนำอาหารและยาเข้าไปส่งผู้ป่วยในโรงพยาบาล หุ่นยนต์ยังสามารถช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ต้อนรับ ในอาคารสำนักงานต่างๆ ในการช่วยวัดอุณหภูมิของร่างกาย แจกจ่ายแอลกอฮอล์ให้กับผู้ที่มาใช้บริการ และยังสามารถจัดเก็บข้อมูลอุณหภูมิ เพื่อนำไปบันทึกลงฐานข้อมูล Big Data ของรัฐบาลได้อีกด้วย ที่ไต้หวันเองก็ประสบความสำเร็จในการใช้เทคโนโลยี Big Data Analytics ผ่านการนำข้อมูลด้านสุขภาพของประชากร จากฐานข้อมูลประกันสุขภาพแห่งชาติ ประวัติการเดินทางมาวิเคราะห์ ซึ่งถ้าหากพบว่ามีความเสี่ยงก็จะนำมาตรวจหาเชื้อทันที ส่วนในประเทศไทยนั้น ทางบริษัท HIP Global จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทแรกเริ่ม ที่นำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับระบบสแกนลายนิ้วมือ เข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย ได้ค้นคว้าและเร่งพัฒนา หาเทคโนโลยีใหม่ๆ ตอบโจทย์กับความต้องการ ต่อสถานการณ์ในปัจจุบัน ช่วยในการหยุดและป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิแบบไร้สัมผัส มีขนาดกระทัดรัด ติดตั้งง่าย ได้ทั้งบนผนัง ขาตั้ง และโต๊ะทำงาน มีน้ำหนักเบา และเคลื่อนย้ายได้สะดวก ถัดมาเป็นเครื่องวัดอุณหภูมิอินฟราเรดแบบไร้สัมผัสเช่นกัน รุ่นนี้เหมาะกับการติดตั้งทั้งในร้านอาหาร ร้านขายสินค้า บูธต่างๆ ภายในห้างสรรพสินค้า ออฟฟิศ ร้านสะดวกซื้อ อาคารสำนักงาน รวมถึงในสถานศึกษา เป็นต้น มีความไวในการวัดอุณหภูมิอยู่ที่ 0.5 วินาที ซึ่งถ้าหากผู้ใช้งานมีอุณหภูมิเกินค่าที่กำหนดไว้ เครื่องวัดรุ่น HIP K3 จะมีไฟ LED แจ้งเตือนกระพริบ พร้อมส่งเสียงเตือนนาน 10 วินาทีทันที ในส่วนของหน้าจอนั้น แสดงผลแบบดิจิทัล 3 ตำแหน่ง แสดงผลได้ทั้งองศาเซลเซียส และองศาฟาเรนไฮต์รวมถึงยังใช้โหมดนับจำนวนผู้ใช้งานได้สูงสุดถึง 999 ครั้งอีกด้วย นอกจากนี้เครื่องวัดอุณหภูมิรุ่น HIP K3 ตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัว สามารถสำรองไฟได้นาน พร้อมทั้งสามารถชาร์จไฟฟ้าผ่านสาย USB ในขณะที่กำลังใช้งานได้อีกด้วย ถัดมาเป็นรุ่น HIP K9 Pro เครื่องวัดอุณหภูมิอินฟราเรดแบบไร้สัมผัสรุ่นใหม่ล่าสุด มีไฟแจ้งเตือนกระพริบ พร้อมส่งเสียงเตือน มีความแม่นยำในการวัดสูง มีหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ จ่ายแอลกอฮอล์ให้อัตโนมัติเมื่อผู้ใช้งานวัดอุณหภูมิเสร็จเรียบร้อย ซึ่งสามารถจุแอลกอฮอล์ได้ถึง 1 ลิตร รองรับการใช้งานได้มากถึง 6 ภาษา รองรับภาษาไทย ติดตั้งได้ทั้งบนผนัง ขาตั้ง และโต๊ะทำงาน มีน้ำหนักเบา เคลื่อนย้ายได้สะดวก นอกจากนี้ทางบริษัท HIP Global จำกัด ยังมีเทคโนโลยีคัดกรองสแกนความร้อนผ่านกล้อง การตรวจจับทางใบหน้าสำหรับผู้ใช้งาน พร้อมทั้งตรวจจับผู้สวมใส่หน้ากากอนามัย ซึ่งจะเห็นได้ตามจุดคัดกรองผู้ป่วยเบื้องต้น ไม่ว่าจะในออฟฟิศสำนักงาน ร้านสะดวกซื้อ โรงเรียนสถานศึกษา ห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาล รวมไปถึงจุดบริการของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเป็นต้น ซึ่งจะเห็นได้ว่านวัตกรรมใหม่ๆจากเทคโนโลยีดิจิทัล ก็เป็นอีกหนึ่งพลังขับเคลื่อนที่สำคัญ ที่จะช่วยให้เราทุกคนผ่านพ้นวิกฤตโรคระบาดนี้ได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และในสัปดาห์หน้ามาติดตามระบบคัดกรองผู้ป่วยเบื้องต้นด้วย AI อัจฉริยะ ที่มีความแม่นยำสูง ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิความร้อน พร้อมโปรแกรมอัลกอริทึมและเทคโนโลยีประมวลภาพ ในข่าว IT GConnect ทุกวันอาทิตย์ 12:30 น.โดยประมาณ ทางททบ 5 TV5 HD1 แล้วคุณจะไม่พลาดกับข่าวเทคโนโลยีสุดสัปดาห์จากทั่วทุกมุมโลกสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ